ตัวน่าไล่เขาออกมาได้ยังไง
เขาไล่ออกตัวจากห้องนอกห้องเขารำคาญเพราะตัวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยว ตัวมันคือศิลปะใช่ไหมเนี่ย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะความฝันของพี่โบนั้นก็เป็นจริงแล้วนั่นก็คือไล่พี่ยิ้มออกจากห้อง <laughs> พี่โบจะอยู่แค่กับลูกแค่3คนนะคะไล่พี่ยิ้มออกมาจากห้องเพราะว่าพี่ยิ้มชอบทำงานดึกตอนนี้เดี๋ยวของมันกำลังจะมาส่งแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะทำห้องนั่นคือออฟฟิศของ yimnoiyimyai หรือว่าห้องให้พี่ยิ้มออกมาอยู่ในประเทศพี่ยิ้มออกมาอยู่นะจุดนี้นี่ข้างกำแพงห้องเดิมเห็นไหมเราจะสร้างห้องตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงเสานี้ สร้างห้องตรงนี้เป็นห้องทำงานของพี่ยิ้ม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวพี่โบจะถ่ายให้ดูตอนของมาส่งนะดูว่าห้องหนึ่งห้องเนี่ยขนาดประมาณ3เมตรคูณ 3.5 เมตรเราจะใช้อะไรบ้างระหว่างทำจะเป็นยังไงนะคะห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันติดตามในคลิปนี้เลยโอเค ตอนนี้ของก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อิฐบล็อกหลังคากระเบื้องแล้วก็ปูนแล้วก็พวกน็อตพวก แผ่นเพจอะไรต่างๆลวดเชือก โอเคนะคะตอนนี้ช่างก็มาลงของสำหรับทำห้องใหม่พี่ยิ้มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีหลายกองมากไม่รู้จะถ่ายไงนี่นะคะก็กองเป็นกองปูนอิฐบล็อกนี่อิฐบล็อกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กองทรายตรงนู้นกองเหล็กก็เต็มบ้านไปเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยช่างก่อสร้างก่อปูนอะไรเงี้ยจะมาแล้วเดี๋ยวพี่โบจะถ่ายให้ดูว่าการทำห้องหนึ่งห้องเนี่ยใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวันนี้นะคะช่างก็ได้มาทำงานวันที่2แล้วแต่ว่าตอนนี้มีเพิ่มเติมก็คือเราได้ทำสร้างหลังคาหน้าบ้านด้วยทีเดียวไปเลยรอบเดียว <laughs> ต่อไปนี้ตัวไม่ต้องนอนในห้องรู้เปล่า
เขาก็ไม่เคยนอนนะ
ตัวไปนอนกับเมียน้อย
<laughs>
ต่อไปนี้ตัวต้องย้ายออกมาข้างนอกห้องเขาจะอยู่กับลูก3คน รู้ไหม
ตัวน่าไล่เขาออกมาได้ยังไง
เขาไล่ออกตัวจากห้องนอกห้องเขารำคาญเพราะตัวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยว
อยู่ดีๆก็เหม็น
<laughs> แหมแต่ก่อนบอกชอบหุ่นหมี
ไม่ชอบ
<laughs>
เพราะตัวกลิ่นเปรี้ยวตอนนี้ตัวเริ่มอ้วน
แต่ก่อนบอกชอบหุ่นหมีไง
ไม่ชอบแล้ว
พอมีตังค์อะพอบอกชอบหุ่นหมีพอตังค์หมดนะแหม
ไม่ชอบ
เหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวเลย
เหม็นเปรี้ยวรักแร้เปียก
ไม่เปียกอะไม่มี
ห้องตัวทำมา2วันแล้วนะวันนี้วันที่2แล้ว
ใกล้อะใกล้เสร็จละ
ใกล้เสร็จแล้วไปพาไปดูหน่อยดิ
ได้ มาครับทุกคน
แหมทำงานทำการไม่เถอะไม่เคยหรอกถ่ายหรอกคลิปอะถ่ายไง
วันนี้ yimnoiyimyai นะครับจะพามาดูบ้านใหม่ของพี่ยิ้มไม่ใช่บ้านดิห้องใหม่ที่ถูกเนรเทศออกมาเอางี้แล้วกันโดนย้ายออกมาให้ทำงานข้างนอกบ้านเพราะว่าหนวกหูลูกจะนอนจำคลิปสแลนในช่อง
ห้องใหม่ ใช่
boyoshi ได้ไหมที่ฝนตกแล้วแม่งก็หลุดแล้วหลุดอีกทำแล้วมาดู1
ได้ หลุดลุย
2พิว
นี
นี่เป็น่ไง
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยดูดีขึ้นเลยอ่ะ
ก็บ้านก็กว้างขึ้นแต่เขาไม่ชอบเสานี้เลยจริงๆแม่งเกะกะ
ตัว
เนาะเนี่ยตรงนี้ที่ทำได้ก็เพราะทุกคนนี่แหละพอมีเงินมีทองมาทำได้บ้าง
เราก็ได้ทำหลังคาแล้วดีใจไหม
แล้วยังมีครัวแม่ลีอีกนะ
ต้องรออันนั้น
เดี๋ยวจะทำให้ดู
นี่ไหนพาดูหลังคาหลังคาก็จะประมาณนี้
หลังคาก็ประมาณนี้มุงมาทั้งชีฟมาทั้งชีฟก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆถ้าพี่ยิ้มอยู่บ้านนะพี่ยิ้มก็จะถ่ายแบบเป็น timelapse ให้ดูแต่พี่โบไม่ค่อยได้เรื่องหรอกวันๆเอาแต่นอน
บ้าง โอ้โห ขีบ
เอา
นี่
วันๆนะงานการมันทำที่ไหน
ล่ะ
พี่ยิ้มเนี่ยออกไปหาเงินหาทอง
มัวแต่ไปซ่อมรถทำรถ
วันละ 200 300พี่ยิ้มก็ต้องเอา
แต่งรถหนีไปทำรถ
100พี่ยิ้มยังไม่เกี่ยงพี่ยิ้มเป็นคนไม่เกี่ยงเงินน้อย5 บาท10 บาทพี่ยิ้มเอาหมดแหละ
เก็บหมดแหละ
หมายถึงขโมยนะ
ใช่
<laughs> นี่มาดูห้องออฟฟิศใหม่ตอนนี้ได้ประมาณหนึ่งแล้ว
ได้กระจกแล้ว
จะเรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดี
อุ้ยตอนนี้ก็อุ้ยน่าจะ30%แล้วนะ
15% นี่
ตรงนี้
ช่องนี้ก็เอาไว้ดูแบบว่าเอ้ยใครมาหากูวะอย่างงี้
ก่อแค่นี้พอใช่ไหม
พี่ก็นั่งทำงานตรงนี้ แล้วพี่ก็ได้เห็นทุกคนที่เดินเข้ามาเขาออก
ไม่มีตรงนี้ไม่มีกำแพงใช่ไหม
ไม่มีเนี่ย
ทำแค่นี้เหรอ
เอาแค่นี้
งั้นแล้วกองนี้นี่คืออะไร
กองนี่เหรอให้โยชิเล่น
อ๋อ
โยชิบ้า
จะได้ไม่ต้องเล่นข้างนอก
นอื่นเขาเล่นทรายเล่นโอ้ยธรรมดาบ้านพี่ยิ้มให้เล่นอิฐบล็อกเลย
ให้ลูกไปก่อตั้งแต่เด็ก
ก้อนละ6 บาทเอามาทุบ ให้เล่นเลยมีตังไงมีตัง
รวยวอยจะบอกรวยวอย
ให้ลูกหัดก่อ
ใช่ใช่ใช่ให้ลูกเป็นก่อสร้างแต่เล็กแจ่มไหม
นี่ก็ประมาณนี้แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อวันหลังไม่ใช่วันหลังดิพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนห้องนี้คาดว่าน่าจะเสร็จไม่เกิน7 วัน ต้องบอกว่าช่างเจ้าเนี้ยแนะยินดีแนะนำเลยทำงานเร็วสัตว์
เฮ้ยเร็วมากเลย อันนี้แค่2 วันนะ
2 วัน
ใช่เสร็จแล้ว
ใช่ เอาง่ายเลยนะพี่ยิ้มน่ะเป็นคนพอมีเวลาบ้างแต่ซื้อของไม่ทันช่างทำอ่ะ เจอกันพรุ่งนี้เลย นี่ วันนี้ ขึ้นหลังคาแล้วพ่อบอกขึ้นเหล็ก2 อันนี้เสร็จก็กลับบ้านแล้ว
อ้าวจริงเหรอแค่นี้เหรอ
ทำวันละหน่อยพอ ทำเยอะเดี๋ยวรวยแม่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ล่มหล่น
อ๋อเหรอตกใจนึกว่าอะไรหักนะพี่เขาเช็ดเหล็กทุกอย่างนะเห็นไหม
ต้องทาสีใช่ไหม
งานดีงานดีเดี๋ยวบิดแล้วเดี๋ยวพอเสร็จงานก็บอกมาจัด
โดนลุมเดี๋ยวโดน
เดินลุมวันนี้เขาก็จะขึ้นหลังคาตรงนี้ให้เสร็จ
พ่อคะเอาอันยาวไว้ฝั่งนี้นะ เอาอันยาวไว้ฝั่งนี้ จ้ะ วงกบไปซื้อที่โกลบอลเฮาส์มามันให้มาผิดมันให้มาฝั่งเดียวกัน2 อันพ่อ ต้องเอาไปเปลี่ยนอีก
2,000 years.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่4นะคะของการทำห้องแล้วก็หลังคาแล้วตอนนี้หลังคาได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เหลือแต่ห้องฉาบแล้วเหลือเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เริ่มฉาบแล้วจะเป็นยังไงห้องจะเป็นหน้าตาแบบไหนไปดูกันเลย นี่ ตอนนี้นะคะหลังคาก็ เสร็จแล้ว วันนี้ก็น่าจะฉาบผนังเสร็จนะคะแล้วก็เทพื้นเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้แค่4วันนะคะทำเร็วมากช่างทำเร็วมากเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะช่างบอกว่าจะทำการตีฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องมั้งพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใกล้เสร็จแล้วทุกคน
2,000 years.
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ ห้องใหม่ของพี่ยิ้มนะคะก็ได้เดินทางมาถึงวันที่เท่าไหร่วะวันที่6วันที่7แล้วจำไม่ได้แล้วตอนนี้มันหลายวันแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันว่าห้องพี่ยิ้มนะคะในประเทศพี่ยิ้มออกมาอยู่ข้างนอกตอนนี้ถึงไหนแล้วไปดูกันเลย อ้าวกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นเปรี้ยว
อยู่ดีๆก็เหม็น
มีเจ้าของห้องอยู่ในห้องด้วยทำไรอ่ะ
พี่ยิ้มไปไหนอะครับ
นั่นน่ะดิไปไหนก็ไม่รู้
จะเบิกตังค่าทาสีครับ
เบิกตังเหรอ
ครับ
ไม่มีอ่ะ
ผมเห็นเมียเขา ซักผ้าทีไรก็ได้เงินทุกทีเลยครับอย่าไปจ้างซักผ้าเลยครับคอนเซ็ปต์เดิมของเราครับทุกคน ทำเองบ้างอะไรบ้างมันจะได้ประหยัดตังค์ตอนนี้ห้องก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้ว
อุ้ย
ตอนนี้เหลือฉาบฝ้ากับทาสี
90% แล้ว
90% ก็ได้ตอนนี้เหลือทาสีกับฉาบฝ้า
ทาสีเองเหรอ
ทาสีเองวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันเพราะว่ามันนานแล้ว
วันนี้มาประมาณวันที่7 เนาะ
ค่อยๆมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆครับทุกคน
อาทิตย์เดียวประมาณอาทิตย์เดียว
นะอัปเดตไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ทาสีห้องอะไรใหม่หมดแล้ว
แต่สีโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เหม็นเหม็นเหม็นสีเหี้ยอะไรไม่รู้สีรุ่นเก่าแน่เลยพนักงานแม่งขายแม่งไม่แนะนำเลยเดี๋ยวขอทาสีก่อนครับทุกคน
นี่ ทาเสร็จนี่เดินออกมาเมาเลยเนาะ
โอ้ยไม่ต้องกินหรอกเหล้าเบียร์เมาเนี่ยในนี้แหละสีนี้เป็นแค่สีรองพื้นนะไม่ใช่สีจริง
อันนี้ว่าสีขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูนี่มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะ
ตรงนี้ เราจะไว้ส่องโลโก้ไม่ใช่ดิ โล่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
YouTube
boyoshi ออเรียแมน
โอ้โห
ซึ่งล้าน sub ทุกช่อง ไม่อยากคุยเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเสร็จจะสวยแค่ไหน
นี่ทาให้มันดีๆนะคะไม่ดีไม่ให้ทิ้งตังค์นะไม่ให้ตังค์นะ
ครับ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 ได้เลยครับไปออกไปแมนแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
โอเคป้าถ้าปล่อยให้พี่ยิ้มทำไปนะคะตอนนี้
ขอค่อยเมาคนเดียว
ได้2ผนังแล้ว วันที่8 แล้ววันนี้
เนี่ย ดูเนี่ยเทปูนจนมือเมอเปื้อนหมด
โอ้โห
อุ้ยพี่ชาติถ้าหน้าดำหากว่านี้นะ
ลองด้วย
เออ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็วันที่8ตอนนี้เราก็ขยายบ้านออกมาเพื่อที่ห้องเมียน้อยพี่อยู่ตรงนี้
มา เลอ
ห้องเมียน้อยอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวพี่หยิบให้
<laughs> ตอนนี้ก็เทปูนเพิ่มมาตรงน้ำท่วมจำได้ไหมในคลิปที่มีหลังคาพัง
หลังคาย้อย
ทำแล้วแล้วก็น้ำท่วม
ไหน
กำลังทำ
นี่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้ก็จะไม่ท่วมอีกต่อไป
คือน้ำจะไม่ท่วม
มันก็จะมาท่วมตรงนี้ไง
ชัวร์นะว่าจะไม่ท่วมอ่ะ
ยอด เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วแบบ finish อีกทีนึงเลย
ห้องก็ใกล้เสร็จแล้ว
ห้องนี่เดี๋ยวจะไปเปิดคลิปในห้องแบบหล่อๆเท่ๆใส่สูทนั่งเลยแต่ไม่ใส่บ็อกเซอร์อะไรอย่างงี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะช่างทาสีของเราก็ได้ทาสีอย่างขมักเขม้นสีของเรานะคะเป็นสีล็อกนี่ไงโอ้โห ศิลปะตัวมันคือศิลปะใช่ไหมเนี่ย